จอดรถก็บ่ติดหมดรถยนต์เลยจอดไว้โดน แบตเสื่อม
สตาร์ทไม่ติดเลยเหรอ
อืม
เป็นแค่ช่างมอเตอร์ไซค์ใช่ไหมช่างยนต์
ทำไมหรอก
สวัสดีแฟนคลับ ของอารามบอย Channel ทุกคนทุกท่าน
จอดไว้โดน
วันนี้ก็อยู่กับเราช่องอารามบอย
เลยคน
Channel
หลายคนไม่ได้ทำหน้าที่ไล่กันนันแดง
ช่องหลวงเนน
เช้ามาแกก็สตาร์ทรถคันนั้นบ้างเดินรถคันอื่น รถมันหลายคัน
คืบหน้าของการทำช้างพระเจ้าตาก ก็ผ่านไป
คนเลยลำบาก
40%
หลายคันต้องเดินไปสตาร์ทคันนู้นกลัว
ทีนี้ช่วงเวลาเที่ยง ช่างๆก็ได้ทานข้าว
พี่ทำอะไร
เที่ยง
น้องเบ๊ น้องพี่ทำอะไร
เอาเกียงนั้นพี่ผู้ใหญ่เอาเกียงนั้นเลยนะเกียงสีดำเขียว
โอ้ยตะวิเอาน้ำให้หน่อยดิ
น้ำแบบไหน
น้ำให้ถังนึง
นี่ก็ช่างของเรากำลังแต่งเนื้อหนัง
เอาขึ้นไปสักครู่เลยเหรอ
ของช้าง
เอามาทั้งคู่
พระเจ้าตากสิน
มาทั้งคู่แหละ มาตรงนั้น
บอกให้มันแจบลงนี่
แจบ ออก
นี่ผู้ใหญ่วิกำลัง จะแต่งเนื้อ
แต่งยังฮะ
รูปทรง ทำงาทำนี้ให้เป็น ช้างแล้วก็เพิ่มใบหู ทำผิวหนังให้เหมือนกับช้างจริง
จานเพ้นออกคนเด้อ นี่จะราดน้ำก่อน
ก็ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์แล้วสั่งนี่
ก็80แล้ว
ก็อยู่ประมาณ 80% นี่ตัวนี้ เป็นช้างพาย
แสนต่อ พญาแสนต่อ
อะไรนะ
พญาแสนต่อ
พญาแสนต่อ
บึกบึน
บ่ายมาก็ ลุยงานต่อ การทำของช่างวินี่ชำนาญมากนะดูการพ่น ดูการพ่น น้ำนี่ก็โอ้โหสุดยอดแล้ว
ผู้บอ
นี่ เดี๋ยวมาชมใกล้ๆเลยนี่การโปนี่ทำงาเขาเรียกงาอะไรงาบารมี
งาบารมี
อ๋อ
งาศึกงากว้างงาศึกงาใหญ่
กว้างงากว้าง
งานนี้
ถ้าเป็น เขาเรียกว่างาใหญ่เงี้ยบารมีของช้างมัน
เอาให้คำแนะนำ งานนี้ขึ้นนั่งได้นะนี่
นั่งได้
นั่งได้นะไม่หัก เพราะว่า ช้างสองเชือกนี้ เขาเสียเอาไปไว้ศาล
ศาลพระเจ้าตากสินเขาถวายศาลพระเจ้าตากสิน
อ๋อ ศาลพระเจ้าตากสิน
ผู้ที่เคารพนับถือพระเจ้าตากสินมหาราช ท่านเป็นให้เป็นช้างศึก ไปไล่ สิ่งที่ไม่ดีอัปมงคลเสริมสร้างบารมี
ถูกต้องเลยฮะ
เพราะช้างเนี่ยคำว่าช้างเนี่ยเป็นสัตว์มงคลสัตว์คู่บ้านคู่เมืองคู่พระมหากษัตริย์
ทำไม แล้วทำไมบ้านเขาไม่ทำทำไมเขาต้องมาให้วัดป่าเจียงทำให้ทวิทำเพราะอะไร
ตามที่ทราบนะครับคือเขานิมิตนะครับ
อ๋อ
นิมิตคำว่านิมิตหมายถึงว่าเขาฝันเห็น พอเขาฝันเห็นขึ้นมาปั๊บเขาก็ ค้นใน YouTube เขาได้มาสองที่ ที่ปั้นช้างคือนครนายก ที่หนึ่ง แล้วเขาค้นใน YouTube พอดีมาค้นวัดป่าที่วัดป่าเจียง YouTube วัดป่าเจียงก็จะ เจอศาลาเจออะไรเหมือนในความฝันของในนิมิตของเขานะครับเขาก็เลย นั่งรถ GPS มาเลย
เหรอ ก็ได้มาพบตวิ
ก็มาพบหลวงพ่อนะครับ
มาพบหลวงพ่อ
ครับ
เขาก็เลยให้
คนทำนี่เขาเป็นผู้หญิงนะเขาเป็นร่างทรงนะฮะ
อ๋อเป็นร่างทรง
ครับเขาเป็นร่างทรงแฟนเขาเป็นผู้จัดการรีสอร์ท เขาลงกับพรรคพวกเขา
บอกง่ายๆอ่ะเขาฝันนะนี่
เขาฝันครับ
อ๋อ
ภาษาบ้านเขากับเขาฝัน
เขาฝันภาษาบ้านเฮา
หันละ
เขาก็เลยมาเฮ็ดถวาย
ถวายศาลเพิ่นศาลนั่นก็ศาลอาจจะตั้งอยู่ในวัด วัดจังหวัดตราดเพราะว่า
อ๋อเป็นบ้านเกิดของเขาเอง
ใช่เขาจะมีประวัติศาสตร์ของเขา แต่ความจริงเขาอยู่ที่แถวดินดำนะครับแถวไอ้
จันทบุรีนะฮะ
จันทบุร
อ๋
ี
อ
เพราะว่าพระเจ้าตากสินเนี่ยตีเมืองจันทร์นะครับซึ่งจะมีศาลพระเจ้าตากสินมากมายหลายที่นะครับ เขาก็เลยสร้างศาลพระเจ้าตากสินอาจจะมีประวัติศาสตร์ของเขานะครับที่อยู่ในวัดที่เขาไปสร้างศาลพระเจ้าตากสินอาจเสด็จไปอยู่ที่นั่นหรือว่า พักทัพที่นั่น เขาก็เลยสร้างศาลขึ้นมา แล้วก็ฝันว่านิมิตว่าจะมีอยากได้ช้าง คู่บารมี
ตรงไหนเนาะบ้านคูณบ้านคูณ
ตาวิก็เลยได้ผู้ใหญ่วินี่ก็เลยได้
ก็นิมิตมาทำเหมือนกันครับ
นิมิตว่าได้ทำก็เลยได้ทำใช่ไหม
ครับไม่เคยทำเลยครับ
ครั้งแรกในชีวิต
ครั้งแรกของในชีวิตเลยครับที่ทำช้าง
ได้เฮ็ดได้เอ็ดจ้าง
ได้เฮ็ดช้างโดยมี
ช้างคู่บารมี
อาจารย์เถนครูบาอาจารย์
ช้างคู่บารมี
ช่างทุกคนที่ทำครับไม่ว่าจะเป็นหลวงพี่พุทธนะครับ
ไอ้ยะ
ก็
มานำเขานำบ่
นำเขาไม่เคยทำเลย
ครับ
ก็ถือว่าช้างเชือกนี้นะครับก็ถือว่าเป็นผู้ที่มี บารมีนะครับมาร่วมกันทำนะครับก็ถือว่าเป็นอนุสรณ์นะครับครั้งแรกของชีวิตของแต่ละคนนะครับ ถ้าทำออกมาสวยก็แสดงว่าบุญบารมีของพระครูประกรรม โดยมีพระเดชพระคุณหลวงพ่อหามนะครับท่านก็จะ เป็นคน ที่คอยดูโคชลักษณ์นะครับ คอยดูคอยติพูดง่ายๆนะติ
ติง
ติง
ติงติติง
ไม่ใช่ นี่เขาติง
ทั้งติงทั้งติง ตรงไหนที่ดูแล้วมันไม่สวยดูแล้วมัน
จะตะวิ
ไม่นิมิตไม่สวยก็ท่านก็จะช่วย
ยก นี่นะ ผลิตไอ้
นะ
เนี่ย เรียกอะไรลืมแล้ว
นั่งนั่น
นั่งร้านยกมาติดนะ ใส่หัวมา
นั่งล่านนั่งล่านเอา
ฝีมือขั้นเทพแล้ว ทำงาช้างนี่ ได้มาจากผู้ใหญ่บ้าน สี่หมู่บ้านบ่
หมู่สี่ ผู้ใหญ่
ใหญ่มูเลย
สี่
คลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องอารามบอย
อ๋อท่านผู้ใหญ่
ด้วยนะจ๊ะ สวัสดีจ้า
นะ โคแต่